สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้มาพร้อมกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอย่างเจ้าตลาดยอดฮิต Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้บอกเลยนะว่าเป็นรถที่ราคาดีมากๆเลย เพราะว่าตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์เรทผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญาเลย ใครอยากได้รถสวยๆ รถน่าใช้แถมเงื่อนไขไฟแนนซ์ยังดีอีกต่างหาก ติดต่อหาน้องกิ่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะ ไม่ต้องออเดอร์ไม่ต้องรอรถเลย แถมสีขาวนะคะ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ รถ เจ็ด ที่นั่ง พี พี วี เป็นเครื่องดีเซล รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องสำหรับวันนี้น้องกิ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพเผื่อใครอยากจะเข้ามาดูรถ แอดไลน์หาน้องกิ่งหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ค่ะอ่ะอย่างที่แจ้งนะคะ คันนี้นะ รถปี สองพันสิบแปด กับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์และสภาพสวยใหม่ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีชำรุดเสียหายไม่มีสีผิดเพี้ยนค่ะ สเกิร์ตติดมาให้รอบคันนะ ไม่ต้องเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลย ทรงสวยทรงเท่ ไฟตัดหมอกนะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ออปชั่นภายในมีให้แบบครบเลยนะ เดี๋ยวเราไล่กันทีละจุดเลยทีนะคะ ตัวนี้นะคะด้านข้างเนี่ยตัวกันชนนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เหลี่ยมสันช่องไฟนะคะ สม่ำเสมอกันเลยนะ รวมถึงล้อเนี่ยเจ้าของเดิมเขาใส่ล้อแม็กมาให้เลย เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีการตรวจเช็คสภาพแล้วก็ทำความสะอาดปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือรถที่ยังปรับสภาพไม่เรียบร้อย ส่วนยางเนี่ยปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย สี่ เส้นนะคะ อันนี้ยางเสื่อมสภาพแล้วเป็นยางติดรถมาเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวน้องกิ่งเปลี่ยนยางให้เลย สี่ เส้นค่ะ ส่วนซุ้มล้อด้านในนะคะ โช้คก็ไม่มีผิดรูปไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม รอยแต้มสี คิว ซี ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสภาพยังใหม่ยังสวยเลยนะ รอยซีลต่างๆนะคะ ก็ยังเห็นได้เด่นชัดเลย การันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ รถไม่มีรอยบุบรอยชน แทบจะไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินเลยนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ ก็ยังแข็งแรงทนทานสภาพยังสมบูรณ์สวยงามแบบเดิมเลยนะ ตัวประตูไม่มีตกร่องตกขอบค่ะ กระจกปรับออโต้นะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นเดียวกันของเดิมโรงงานเลยนะ สนใจรีบติดต่อทักแชทมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ กระจกนะคะเป็นของ Toyota นะ กระจกไม่มีการเปลี่ยนการถอดมาเลย เนี่ยทุกมุมทุกจุดเลยนะคะ สวยใหม่มากๆ กับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ได้เป็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เบ้ามือเปิดด้านนอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบโครเมียมระบบ smart keyless นะคะ กุญแจจะเป็นแบบอ่ารีโมทเนาะภายในนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถครอบครัวก็ต้องจบที่ Toyota Fortuner เลยนะ ไปได้กันทั้งครอบครัวรถ เจ็ด ที่นั่งพื้นที่กว้างๆนั่งสบายเลยนะด้านหน้านะคะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย สภาพใหม่สภาพสวยคอนโซลไม่มีแตกหักแตกร้าวนะคะ ไม่มีแตกลายงาหรือว่าไม่มีชำรุดเลยนะสีดำไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะคะ แอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ดูแลให้ตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบค่ะ รถต้องสมบูรณ์ต้อง firm ก่อนที่เราจะส่งมอบถึงมือกับลูกค้านะคะ โครงสร้างนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับค่ะตามซอกประตูไม่มีรอยแกะถอด ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมานะคะ ด้านข้างเขาบุมาด้วยหนังสีน้ำตาลที่เป็นสีเดียวกับเบาะเลย ระบบลำโพงเครื่องเสียงวิทยุใช้ดีสุดๆเลยนะกับคันนี้ ไม่ต้องไปจ่ายเงินหลักล้านค่ะพี่ๆคะนะคะ เพียงแค่มาดูรถที่เพชรยนต์เนี่ยเรามีรถพร้อมส่งมอบ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ เรทผ่อนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขอแค่รายได้ สอง เท่าของค่างวด ก็มีสิทธิ์ได้รถสวยๆ รถไซส์ใหญ่แบบนี้ บ้านไหนที่ยังไม่มีรถคันใหญ่นะคะ เวลาเดินทางไปไหน ไปกับครอบครัวต้องเอารถไปหลายคันนะคะ นี่เลยคันนี้ตอบโจทย์ไปคันเดียวอยู่กันทั้งครอบครัวนะคะ รถไซส์ใหญ่เลย ท้ายก็ไม่มีรอยบุบนะ ไม่มีผิดรูปค่ะ สภาพเดิมเลยสวยๆค่ะ รถสภาพสวยเลยไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะคะ ปี สองพันสิบแปด ยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะ อันนี้ด้านหลังเขาก็จะติดสติกเกอร์นะคะ ตัวโลโก้ ที อาร์ ดี เสริมมาให้นะคะ ติดเพิ่มมานะ คันนี้เป็นตัวขับสองนะคะ สเกิร์ตติดมาให้รอบคันเลย แค่สเกิร์ตนี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะ เราไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลยคันนี้สภาพสวยๆค่ะ กระจกนะ บานเดิมไม่มีการเปลี่ยน เดิมทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดเลย รถไซส์ใหญ่ไซส์กว้างแบบนี้นะคะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะ เดินทางมาดูรถได้นะ ร้านเปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น พื้นที่กว้างๆเลยค่ะนะ และยังเหลือพื้นที่ใส่ของด้านหลังให้กว้างมากๆอ่ะเมื่อสักครู่ลืมเปิดท้ายให้ดู รุ่นนี้เขาจะเป็นท้ายแบบเปิดไฟฟ้าให้แล้วนะคะ แล้วกล้องถอยก็มีมาให้ สภาพสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้ไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่ม ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่า Fortuner นะ เป็นของ Toyota ค่าอะไหล่สึกหรอค่า maintenance ไม่สูงไม่แพงเลย แล้วตัวด้านท้ายนะคะ เบาะท้ายสุดเนี่ย เขาสามารถพับขึ้นแบบปีกนกได้ เผื่อต้องการพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระ แถวกลางก็สามารถวางพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพตัวโช้คนะก็ไม่มีน้ำมันไหลเยอะอ่าไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ อันนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะหัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีขยับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนค่ะ ส่วนพรมนะคะ มีแค่คราบดินค่ะอ่าคราบสกปรกตามการใช้งานเลย แต่ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ ไฟติดทุกตำแหน่งเลยนะ อันนี้ก็สภาพสวยนะ รถปี สองพันสิบแปด ผ่านไป เจ็ด ปี แต่สภาพยังดีอยู่เลย หารถสวยๆไว้ใช้งานนะ โทรหาน้องกิ่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง คันนี้สภาพสวยมาก รถอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้รถแบบนี้ อยากได้รถคันนี้ น้องกิ่งมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ที่จังหวัดอะไร แจ้งความประสงค์ความต้องการได้เลย เดี๋ยวน้องกิ่งส่งไฟแนนซ์ไปหา ในเรื่องของการใช้งานนะคะ คันนี้ฟังก์ชันมีมาให้แบบครบจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจอที่เป็นจอทัชสกรีน เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้ด้วย ระบบแอร์ก็ได้เป็นแบบออโต้แล้วนะ มีทั้งตัวโหมด power และโหมด eco ให้นะคะ นี่เราปรับเล่นได้เลย เกียร์ออโต้ขับได้ขับสบายค่ะ Cruise Control มี Paddle Shift มีนะคะ และพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วย กับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆค่ะ Fortuner คันนี้ สองจุดสี่ วี ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน สนใจรีบติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ สีขาวเนี่ยมีไม่มากนะ รู้สึกว่าจะเหลือแค่คัน สอง คันเท่านั้นเลย แต่คันนี้ราคาดีมาก แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้ สอง เท่าของค่างวดเท่านั้นเลยค่ะ และออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ ไม่ติดประวัติล่าช้า ไม่ติดแบ็คลิสต์ขอแค่นี้เอง วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ